จะเอาเห็ดมาทำหัวเชื้อไปราดลงทำแบบง่ายๆนะคะ
โอ้โห ได้แล้วนะคะเห็ด โป่งหรือเห็ดโคนนะคะ จะออกปีละครั้งเท่านั้นเอง ปีนี้ฝนไม่ดีนะคะ เราเลยไม่ค่อยเห็นเห็ด โคนชนิดนี้ขึ้น ก็เพื่อไว้ขยายนะคะ ปีหน้าจะได้มีเห็ดทานเพิ่มขึ้น
อาดแล้วนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถเอาดอกเห็ดนี้ไปปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็ใส่น้ำผสมปั่นไปให้จนละเอียดได้นะคะ เครื่องปั่นก็จะช่วยให้สปอร์ในเห็ดนี้แตกกระจายได้ดี แต่นี่ของเรามันมีเจอแค่ดอกหนึ่งนะคะ เราก็เลยทำเอาแบบง่ายๆ นี่นะคะ ลงผสมหลังจากที่เราผสมน้ำได้แล้วนะคะ เรามีเคล็ดลับนิดนึง ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เราทำเองนะคะ ทำไว้หลายขวดเลยทีเดียว มีประโยชน์มากมายนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 3ฝาค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆตลอดไปขอบคุณมากค่ะ